ประโยคภาษาอังกฤษเรียงคำจากหน้าไปหลัง คือเราสามารถนำศัพท์มาต่อเรียงกันสร้างเป็นคำพูดให้ยาวขึ้นได้เรื่อยๆ คล้ายกับกระบวนการคิดในภาษาไทยเราได้เลย จุดที่เรียงสลับกันเป็นเพียงแค่ด้านในของคำพูด คือคำผสมของคำนาม และการถามนั้นจะต้องวางคำถามด้านหน้าคำพูดทันที ฝึกแต่งประโยคง่ายๆ จากหมวดคำศัพท์ทั่วๆไป เพื่อเตรียมคลังคำพูด คลังของประโยคให้พร้อมใช้ คุณจะเจอเพื่อนใหม่ You will meet new friends. จากนั้นทุกอย่างจะโอเค Then all will be okay. คุณจะเชื่อฉัน You will believe me. จากนั้นคุณก็จะเข้าใจ Then you will understand. คุณจะได้ทุกอย่างเหล่านี้ You will get all this. อย่างไรก็ตาม คุณจะสูญเสียบางอย่างทีหลัง However, you will lose some later. คุณจะได้ยินมัน You will hear it. อย่างไรก็ตาม คุณต้องรอถึงตอนกลางคืน However, you must wait till night time. คุณจะได้รับการเลื่อนตำแหน่ง You will be promoted. อย่างไรก็ตาม คุณควรทำงานให้หนักขึ้น However, you should work harder. คุณจะได้รับบทเรียน You will get a lesson. ในอนาคต คุณจะเติบโตขึ้น In future, you will grow up. คุณจะถึงช้า You will arrive late.
ในอนาคต คุณต้องขับรถด้วยตนเอง In future, you must drive by yourselves. คุณจะนอนหลับได้ดี You will sleep well. ตอนนี้ ทานยานี่นะ Now, take this medicine. คุณจะพลาดโอกาส You will miss a chance. ตอนนี้ ยอมรับมันก่อน Now, accept it first. คุณจะมีความสุข You will be happy. ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลถึง There's nothing to worry about. คุณจะมีประสบการณ์ You will get experience. ไม่มีอะไรที่ต้องห่วง There is nothing to concern. คุณจะมีผู้ช่วย You will have an assistant. ครั้งหน้า คุณจะสามารถวางแผนได้ดียิ่งขึ้น Next time, you can plan better. คุณจะมีเวลามากขึ้น You will have more time. ครั้งหน้า คุณจะสามารถกลับบ้านได้เร็วขึ้น Next time, you can go back home early. คุณจะรู้สึกผิด You will feel guilty.
คุณรู้ไหม นี่เป็นยาที่แย่ You know, this is a bad medicine. คุณจะรู้สึกตื่นตัว You will feel awake. คุณรู้ไหม นี่เป็นยาที่ดี You know, this is a good medicine. คุณจะรู้สึกผิดหวัง You will feel disappointed. แต่ฉันไม่แคร์เลย But I don't care at all. คุณจะรู้สึกเหนื่อย You will feel tired. แต่ไม่มีใครต้องการที่จะช่วยคุณ But nobody want to help you. อย่าลืมฝึก อย่าลืมฝึกโดยใช้แนวคิดแบบที่ครูพาทำนะครับ อยากให้ทุกคนนำเอาคำศัพท์ที่พวกเราเจอในชีวิตประจำวันนี่แหละ มาต่อเรียงกัน ประธานกริยากรรมส่วนขยาย ภาษาอังกฤษพูดด้วยกริยา เราอาจจะเริ่มต้นจากกริยาก็ได้เข้ามา come here เข้ามานี่หน่อย come here please ฉันมีบางอย่างที่จะคุย I have something to talk ฉันต้องการให้คุณมาที่นี่ I want you to come here จากนั้นฉันจะบอกทุกอย่าง Then I will tell everything อย่างเงี้ยนะครับ เป็นตัวอย่างก็คือลองคิดหาประโยคที่เราต้องใช้แล้วฝึกด้วยตนเองนี่แหละ เตรียมคลังคำพูด เตรียมคลังประโยคให้พร้อมใช้ เพราะครูเคยให้ข้อคิดไปอย่างหนึ่งที่ได้รับมาจากอาจารย์ของครูเหมือนกันว่า พวกเรารู้คำศัพท์เยอะมาก สิ่งที่ขาดมีเพียงแค่เรื่องของการนำคำศัพท์มาสร้างเป็นประโยคด้วยตนเองแค่นั้นเอง ฝึกแต่งประโยคด้วยตนเองเป็นการสร้าง skill นะครับ บ๊ายบาย